เช็คอาการน่าสงสัยเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด สาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่สองของคนไทย มะเร็งปอดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของคนไทย ล่าสุดทางกรมการแพทย์ โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ชี้ มะเร็งปอดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่สองของคนไทย แนะสังเกตสัญญาณเตือน เรื้อรังติดต่อกันมามากกว่า สอง สัปดาห์ ไอเป็นเลือดหรือมีเสมหะปนเลือด เจ็บหน้าอก น้ำหนักลด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร บางรายอาจมีไข้ต่ำๆ หรือมีปอดติดเชื้อซ้ำซาก นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ เผยว่ามะเร็งปอดเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่สองของคนไทย ซึ่งเป็นอันดับที่สองในผู้ชายรองจากมะเร็งตับ และเป็นอันดับที่หนึ่งในผู้หญิง การตรวจคัดกรองให้พบโรคในระยะแรกทำได้ยาก และมีอัตราการตายสูง สาเหตุสำคัญได้แก่ หนึ่ง การสูบบุหรี่รวมถึงยาม้วนต่างๆ เป็นสาเหตุสำคัญที่สุดของการเกิดโรคมะเร็งปอด ผู้สูบบุหรี่อาจมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดมากกว่าผู้ไม่สูบถึง สิบ เท่า รวมถึงผู้ได้รับสูบบุหรี่เองโดยตรง แต่สูดดมจากบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป เพราะในควันบุหรี่มีสารก่อมะเร็งมากกว่า หกสิบ ชนิด สอง ได้รับแร่ใยหิน แอสเบสตอส ซึ่งเป็นแร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมหลายชนิด เช่นการก่อสร้าง โครงสร้างอาคาร ผ้าเบรกฉนวนกันความร้อน ผู้เสี่ยงคือผู้อาศัยอยู่ร่วมกันทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีแอสเบสตอสปนเปื้อนเป็นเวลานาน อาจใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีในการทำให้เกิดมะเร็งปอด สำหรับผู้ไม่สูบบุหรี่ แต่ทำงานกับฝุ่นแอสเบสตอส อาจเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอดมากกว่าคนทั่วไปถึง ห้า เท่า สาม สาเหตุอื่นๆ มลภาวะเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า สารเบนซิน ฟอร์มาลดีไฮด์ เป็นต้น อย่างไรก็ตามผู้ป่วยมะเร็งปอดจำนวนมาก ไม่เคยมีประวัติสูบบุหรี่หรือแอสเบสตอสมาก่อน ปัจจุบันยังไม่มีแนวทางการคัดกรองโรคมะเร็งปอดที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามาก เมื่อผู้ป่วยมีอาการผิดปกติมักจะเป็นโรคในระยะที่ลุกลามไปแล้ว ทำให้การตรวจโรคพบโรคในระยะแรกทำได้ยาก และมีอัตราตายสูง วิธีที่ดีที่สุดคือในปัจจุบันจึงเป็นการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ นายแพทย์สการบุญนาค ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กล่าวเพิ่มเติมว่า อาการที่น่าสงสัยว่าอาจเป็นโรคมะเร็งปอดได้แก่ ไอเรื้อรังติดต่อกันมากกว่า สอง สัปดาห์ ไอเป็นเลือดหรือมีเสมหะปนเลือด เจ็บหน้าอก น้ำหนักลด เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร บางรายอาจมีไข้ต่ำๆ หรือมีปอดติดเชื้อซ้ำซาก ซึ่งจริงๆแล้วอาการเหล่านี้ไม่ได้เป็นอาการที่เฉพาะเจาะจงกับมะเร็งปอด อาจพบในโรคอื่นๆได้เช่น วัณโรคปอด หากมีอาการสงสัยต้องทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม การวินิจฉัยทำโดยการถ่ายทอดภาพรังสีปอด เอ็กซเรย์ หรือ ซี ที สแกน ร่วมกับการตรวจหาเซลล์มะเร็งเช่น การตรวจจากเสมหะ หรือการตัดชิ้นเนื้อจากปอดมาตรวจ พบว่าการเป็นมะเร็งปอดแน่นอนแล้ว แพทย์จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติร่วมตัดสินใจ โดยพิจารณาจากชนิดของมะเร็ง ระยะโรค และการลุกลาม ความแข็งแรงของผู้ป่วยเป็นหลัก สำหรับการรักษามีการทั้งผ่าตัด การใช้ยา การฉายแสง หรือรักษาร่วมกันหลายวิธี เนื่องจากมะเร็งปอด การตรวจคัดกรองให้พบผู้ป่วยในระยะแรกทำได้ยาก และมีการอัตราตายสูง ดังนั้น การหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง เช่น งดสูบบุหรี่ ป้องกันตัวจากการสัมผัสแร่ใยหิน หรือมลภาวะ หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง รับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย และรีบมาพบแพทย์ เมื่อมีอาการผิดปกติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด